เคยได้ยินคำว่าเมนูล้างตู้เย็นไหมครับ เมนูล้างตู้เย็นก็คือเมนูอะไรที่ไปเปิดแล้วหาเจอนะครับ จะใส่อะไรก็ได้ถูกไหม มีอะไรก็ใส่ไปนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ เราทำกินที่บ้าน จะผัดจะแกง จะใส่เนื้อหมูจะใส่ผักอะไรก็ได้นะครับ ก็ตามใจเราอร่อยดี แต่มันมีร้านหนึ่ง ชื่อร้านข้าวต้มจัดนะ เขาจะเป็น กดเลือกเอานะ เข้าไปปุ๊บมันจะเห็นว่าสมมติมันจะแยกเป็นตามสั่งเป็นแกงเป็นจานเล็กจานใหญ่แล้วแต่นะครับ สมมติว่าเราเป็น เมนูแกงเนาะแกงก็จะมีแกงนู่นแกงนี่อันนั้นก็เรียกเมนูนะ ผัดกะเพรา อะไรก็แล้วแต่แกงเผ็ด ต้ม จืดนะว่าไป อันนี้เมนูนะมีว่าให้เลือกเมนูก่อน จากนั้นก็ถามว่าเลือกเนื้อสัตว์นะจะใส่เนื้อสัตว์อะไรนะ หมูหมากาไก่มีหมด นะครับ โอ้ หมากาไก่ไม่มี แต่มีเยอะมีหลายอย่าง สัตว์ก็ ชนิด ครับ เมนูมีครบ เมนูที่เลือกเมนูมีครบ แล้วก็เนื้อสัตว์ก็มีประมาณสัก15-20 ชนิดนะ แล้วแต่ ตามสั่งก็มีนะ ลักษณะเดียวกัน เมนูใส่เนื้ออะไรถามผักอะไรไหม ใส่ผักอะไรไหมใส่ในตัวที่ผัดเนี่ย แล้วก็อื่นๆนี่ก็จะเป็นพวกไข่ดาวข้าว ต้มอะไรก็แล้วแต่เลือกได้หมดนะครับ น้ำแข็งฟรีก็มีนะครับ ข้าวเกรียบกุ้งแคบหมูอะไรมีนะ ก็ step มันก็คือว่า เอาเมนูอะไร จะให้ทำเมนูอะไร ใส่เนื้อสัตว์อะไร ใส่ผักไหม แล้วก็อื่นๆใส่นะครับ จะได้ครบเลย ไปลองเลือก ทุกแอปในประเทศไทยมีข้าวต้มจัดเต็มนะครับ อยู่พัฒนาการกรุงเทพ เดี๋ยวกินสักคำก่อน ปั๊บเอาอีกแล้ว